สวัสดีครับ วันนี้ ปิดมา2องค์ เป็นกะไหล่เงิน ใหม่กิ๊กครับ ชุดนี้ ไม่ได้ขายนะครับ เป็นพระกะไหล่ทำใหม่ เจ้าของคนที่ขายมาบอกว่าผิวดี ผิวเหมือนเงินเลย เราก็ลืมคิดก็ปิดมา สายมั่ว <laughs> ทางเจ้าของเก่า ยังบอกว่ามีอีก2เหรียญนะครับ ผมก็เลยยังดีว่าไม่ปิดมาอีก2เหรียญเลย พอปิดมาผมก็เลยบอกว่าขอดู2เหรียญนี้ก่อน แล้วอีก2เหรียญเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอเปิดชุดนี้มาเป็นกระไหล่ใหม่ ผมก็เลย ไม่เป็นไร อีก2เหรียญก็รอดตัวไป ชุดนี้ไม่ได้ขายนะครับ ขอย้ำว่าไม่ได้ขาย พอดีผิวมันไม่ตรงปก มันไม่เดิม ผมเคยมีแบบนี้นะครับ ผิวแบบนี้แต่ว่าเป็นพระเก่าเดิม ผิวคล้ายๆเงิน แล้วก็ ผมก็ ส่งประกวดก็ติด แต่พระองค์นี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ก็ไหลเดิม อย่างนี้ส่งประกวดได้ แต่อย่างนี้ไม่เดิมนะครับ เช็คแล้วว่าไม่เดิม ก็เลย ไม่ได้ขาย เอามาให้ หลายๆท่านได้ดูได้ชมว่าเป็นกระไหล่ใหม่ นี่องค์นี้สวยเก็บความหน้าไว้ไม่รู้เรื่องเลย นี่ครับผิวลุ่งๆเลย องค์นี้ผิวลุ่งๆเลย อันนี้ตั้งใจ เก็บไว้ คว่ำหน้าไว้กับองค์ ที่ติดรางวัล องค์นี้ติดรางวัลมานะ ได้ที่3องค์นี้ได้ที่3แต่คว่ำหน้าเก็บหมกเม็ดไว้ ชุดนี้ ไม่ได้ขายนะครับ ดูง่ายๆเลย กระไหลเงินน้ำตาจะไหล แต่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าการซื้อพระไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างในเน็ต มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เป็นพระแท้ครับ พระแบบนี้ ผมว่า น่าจะเป็นพระที่ผิวเปิดๆนิดๆเขาก็ไปชุบใหม่อะไรนี้ มันเพิ่มมูลค่าได้ครับ สำหรับหลายๆคนบางคนที่ชอบไปชุบใหม่ แต่สำหรับผมแบบนี้ไม่ได้ขายออกนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ติดมือเอง เพราะว่าผมมี อยู่ชุดหนึ่งที่ ไม่ได้ขาย นี่เลย ผมจะเขียนเลย พระสยามเทวาธิราช เล็กใหญ่ ปี18ชุดนี้ไม่ขายเป็นพิเศษ ชุดนี้ไม่ขาย ผมจะเก็บไว้เพราะว่าเป็นพระองค์ครูเป็นพระปลอมบ้างอะไรบ้างสมาชิกใจดีครับสมาชิกใจดี ก็ให้ มาไว้เป็นครู ดู ศึกษา แบบนี้เลยครับ ผมเก็บไว้แบบนี้ คือชุดนี้ขายออกไม่ได้เลย ขายออกไปเสียเครดิตเลยครับ ชุดนี้ ไม่ตรงปี ไม่ตรงปีกระไหลทอง ใหม่บ้าง ปลอมบ้าง คะเข้ากันไปก็เลยเก็บ สององค์นี้ก็ต้องเก็บครับ สำหรับวันนี้เอามาให้ชมแค่นี้ครับเรื่องของกระไหล อย่าไว้ใจรูปถ่ายในมือถือ ของแต่ละคนขายเพราะว่า มันอาจจะเพี้ยนได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ